ลง ลงไป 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 โอ้ย จึง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว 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 ถือ อะไร ผลไม้ 20 ตะกร้า ตะกร้าละ 10 คะแนนค่ะ เมตตาเปิดร้านให้น้องด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ หนึ่งตะกร้า สองตะกร้าก็ดีใจมากๆ เลยค่ะ ยังไม่ได้ทานสักตะกร้าเลยค่ะ
โมงที่แล้ว
8 โมงครึ่ง
มีคิวใครเที่ยว
ตีพ่อเลย ตีพ่อ ตีพ่อยังไง ตีเลย ตี ตี ตีพ่อเลยนะ ตี ตี ตีแล้วเร็ว ตี ตี ตีเร็ว โอ้ วันนี้วันพระเหรอ
เจอเรื่องใหม่แล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะ <coughs> แวะเมตตานะคะ เปิดร้านเปิดบิลให้น้องหน่อยนะคะ แม่แม่ใจดีพี่พี่ใจบุญจ๋า เมตตาเปิดตะกร้าแรก เปิดออเดอร์แรกให้น้องหน่อยนะคะ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็ดีใจมากๆเลย คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า แวะเข้ามาเมตตาป้อนผลไม้ให้กับน้องหน่อยนะคะท่านละตะกร้าท่านละสองตะกร้า
โอ้ยลุงก็ตัวรับเดี๋ยวมอกทะเบียนรถลูกการของมันนี่ มักลองใช้ได้ทะเบียนรถลุงน้อง
มอง
หมดเยอะ
เจ๊กระเพราดุงปนหอยอน เลือแต่กระเพราจู
หมดเยอะ เข้าหมด
กวาง กี่บะ
นี่หมด นานนี่ทุ่ง
แกนบ้าอะเปากระเป๋าให้บนเยอะลงมาปานไว้
แจ่มเลยนะ
<coughs> เออฮะก็ไอ้กูแล้ว แม่ <laughs> ชนก แม่ผิดลานแล้ววันไหน <laughs> แม่โอนตังจุอ่อน เย้แม่จ๋า <laughs> เย้เย้ขอบคุณค่ะ แม่จ๋า <laughs> กราบขอบพระคุณแม่พรเป็นอย่างสูงนะคะ แม่ขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะแม่จ๋า แจ่มเลยชนก แจ่มเลย แม่จ๋า <coughs> โอ้ขี่รถไกลมาก เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงลูกแป๊บนึงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กได้ทานผลไม้ก่อนไปทำงานพอดีค่ะแม่จ๋า <coughs> ขอบคุณนะคะ แม่จ๋าขอบคุณแม่พรมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาเปิดร้านปิดร้านให้กุ๊กกิ๊กวันนี้นะคะแม่ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญกุ๊กกิ๊กได้ทานผลไม้ก่อนออกจาก บ้านเนาะนะคะ แม่จ๋า ขอบคุณแม่พรมากๆนะคะ กราบขอบพระคุณแม่พรเป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแม่จ๋า
ลาวเสื้อหมอ แต่คุยเสื้อสีเขียวไหม
<coughs> ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ แม่พรจ๋าที่เมตตาช่องเล็กๆของเรานะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แม่คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนา2 4 6เดี๋ยวแม่จับผลไม้ก่อนลูก แล้วเรา กิ๊กจะไปทำงานหนูช่วยพ่อล้างเด้อ เมื่อวานกุ๊กกิ๊กไม่ได้ทำงานค่ะแม่จ๋าเมื่อวานกุ๊กกิ๊กหยุดวันนี้ต้องไปทำงานนะคะ
มานี่มานี่เลย
เดี๋ยว โนโนโนอย่าจับนะหัน
มานี่มานี่เร็วมานี่เร็วแน่แน่แน่
ขอบคุณนะคะแม่ โอ้ขอขวัญ หนูไปเล่นดินไปลูกไป เออเตรียมเลย เดี๋ยวแม่ปัก
ไปจับแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
มาบอกไปจับแล้ว มึงจะเอาอะไรนะ
ทอขวัญคุณจะกินทันไหมเธอ
มาสัน
โอ้พ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวทอขวัญไม่ต้องยุ่งแม่
โอ้ยเจ็บแผลยังวะ บึนมานานแล้วพี่
ใส่ฟักทองก่อน
น้องแม่กูบอก
แม่กำลังถึง <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย พี่ท็อปเออเอาน้องไปเล่นด้วยลูก เอาน้องไปเล่นหน่อย น้องไม่เอาไม่เอา เบิ้งเบิ้ง เออเออ
ไอ้ที่หอกคิดว่า
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงมันจัดยังไม่ได้เลยทอขวัญ มันจะล้มใส่มีดเนี่ย เดี๋ยว 12อีกใช่ไหม
เดี๋ยว 12บ่
จะเอาไป 24เออ
เราไปที่ละ12
ใช่ใช่ น้องไม่เอา น้องไม่เอาเด้อ ปลาหนักเลย ยืดใส่เกลือให้
โอเค
ไม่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  โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไปไปขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยายพรก่อนเร็วขอบคุณค่ะยาย โอ้
เข้าฟิตระบบใส่มูเนี่ย
ฮะ
ใส่รู้ก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่พรมากๆนะคะแม่จ๋าที่เมตตาเปิดร้านปิดร้านให้ค่ะขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญ นะคะแม่จ๋า <laughs> คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้แม่ได้สมดังปรารถนาเงินไหลกองทองไหลมาค่ะแม่ทำบุญกับน้องช้างเท่าไหร่ก็ขอให้แม่ได้รับกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่านะคะกราบขอบพระคุณแม่มากๆค่ะแม่แม่
อย่าทำอย่าทำลูกอย่าทำ
เอาให้กุ๊กกิ๊กทานก่อน12ตะกร้านะคะ4ค่ะเดี๋ยวเราสอขวัญลูก6ค่ะ8ค่ะ10ค่ะ12ค่ะแม่จ๋าเดี๋ยวเหลืออีก12ตะกร้ากุ๊กกิ๊กเอาขวัญลูก ดู
นู่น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 แม่ไปแล้วนู่น
อีก12ตะกร้านะคะแม่ แป๊บนึง รับอะไรยังฟัดไฟเถอะ2 4 6
อืมเรากิ๊กเลยเรากิ๊ก
9 10 11เดี๋ยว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 โนโน 2 เดี๋ยวแป๊บนึง อืมพริกไป เรียงเรียงอันดับเอาหนึ่งกับ
นะฮะ
เรียงเรียงไม่เอา
คือขนม
โอ้เธอเอาไปดูเล่น พอฟังเล่นมีดแล้วค่ะ
อุ้ย โอ้โหยกบีบมากเลย
นกเนาะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆช่องนะคะ สวัสดีค่ะ
โคตรนะ
ครบแล้วเนี่ยจานเนี้ยครบพอดี ปากกายแก้ว เอาละครบแล้ว เออเสร็จแล้ว ปลาข้าวโพดที่ไหน
พอจะอยู่ แม่เก่ง นะหนูมานี่
เดี๋ยวลูกเดียวเสร็จแล้วเนี่ย
ฮะ พอแล้วหนูพอแล้วพอแล้วมาเล่นมาเล่น
พอแล้วลูก
พอแล้วไปกับแม่ไป คันคายมันคันคาย โอเคโอเคพอแล้วพอแล้วไปไปกับแม่มา
เอายังไม่ครบแล้วคือ
เหลือเท่าไหร่
เหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง
โอเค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 ค่ะ ไป ป้อนเอา โอเค
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณแม่พรอีกครั้งนะคะแม่จ๋านะคะ
ไปขอบคุณพ่อแม่ไป
2ค่ะ
โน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 
4ค่ะ6ค่ะ8ค่ะ10ค่ะ12เป็น22 24ตะกร้าเนาะแม่เนาะ <laughs> ขอบคุณแม่พรนะคะแม่จ๋า
ก็ห้องบีเตอร์คันนี้อะไรกับพื้น นี่โมงเหรอต้องง่ายแต่ไหน
ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณแม่ที่เมตตาเปิดร้านปิดร้านให้วันนี้นะคะขอให้แม่พรมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขภาพ
อีก8 นาทีคุณมาดู
แข็งแรงนะคะแม่เดินทางไปทางไหนก็ขอให้คุณแม่แคล้วคลาดปลอดภัยธุรกิจการงานของคุณแม่ก็ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณในความรักความเมตตาที่คุณแม่มอบให้ด้วยมานะคะแม่พรจ๋าขอให้แม่พร เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยเงินทองเรื่อยๆนะคะแม่จ๋าขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ
ค่ะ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 พอแล้วพอแล้ว แล้วทำไมมันติดมือ
ไม่ต้องเล่นลูกไม่ต้องเล่น <laughs> ขอบคุณนะคะแม่จ๋าขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะที่เมตตาน้องช้างช่องเล็กๆของเรานะคะ <coughs> ขอบคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะแม่จ๋านะคะที่เมตตาเอ็นดูกุ๊กกิ๊กเลยมาค่ะแม่พรจ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ ขอให้คุณแม่ได้รับกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าล้านล้านเท่านะคะแม่จ๋าคุณแม่ทำบุญกับน้องช้างเท่าไหร่ก็ขอให้คุณแม่ได้รับกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ น้องเขียวเขียวเขียวเอาแตงโมมาจากไหนนู่นนู่น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดะเดะ
ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ
เน่าแล้ว
เฮ้
<laughs> ขอบคุณค่ะแม่ก่อน ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว ขอบคุณค่ะช่วยๆขอบคุณค่ะจ้า
ขอบคุณค่ะเร็ว
จ้า
ขอบคุณ
จ้า ก้มด้วย ก้มด้วยลูกก้มด้วย โอ้ยไม่ได้สนใจเลยค่ะ แม่จ้านนท์ก้มด้วย ก้มด้วยย่อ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 แรงย่อแรงย่อแรงแรงย่อแรงแรงว่ะ
แรงตาน่ะแรงตา
<laughs> ขอบคุณนะคะแม่จ๋าขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ ขอให้คุณแม่ได้รับกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ แม่จ๋าเดินทางไปทางไหนขอให้แม่แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองค่ะแม่จ๋าขอให้คุณแม่หายป่วยไวๆเด้อนะคะ สุขภาพแข็งแรงไวๆนะคะ แม่ ขอบคุณแม่ที่เมตตาที่เอ็นดูกุ๊กกิ๊กนะคะ <coughs>
มองตัวไอ้จ่าไว้จ่า
ไม่มองเอจีหนึ่งกับบังเลยเลยกับเวิร์นเธอยายาทางเรากับเวิร์นเลยกันมองกันมุจีสลาวเราตู้
โอ้กันอยู่หรอ
คือไปโดนไหนกับเวิร์น
ได้เคยพูดบ่ ได้กระบวนทุ่งเลยครับ
นั่นเนาะ <laughs> โนโนดูมันหรืออ้อยออกหรืออ้อยออกแล้วจ้า <coughs> ขอบคุณนะคะแม่ ขอบคุณแม่มากๆค่ะ
หนูทำอะไร
โน่โน่ไปโยนทิ้งเฉย เดินมาหนูเดินมาเร็วๆเออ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 
สองบาทละกันหอดกันพานเลยนะ คิวไม่รับ
อันกุยนภาหน่อยหนึ่ง
2 โมง
เออ ดูแม่บ่น บ่นบ่นอะไรไม่รู้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะนะคะ แม่จ๋า แม่ดูอยู่หรือเปล่าเนาะนะคะกราบขอบพระคุณแม่พรมากๆค่ะแม่นะคะ โอ้ตึงไม่เจ็บลูกไม่เจ็บลุกขึ้น โอ้ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ <laughs> ขอบคุณแม่พรมากๆเลยนะคะ แม่จ๋าที่เมตตาเปิดร้านปิดร้านวันนี้นะคะ แม่จ๋า ขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดินทางไปทางไหนก็ขอให้แม่แคล้วคลาดปลอดภัยธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าก้าวไกล เหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะแม่นะคะ กราบขอบพระคุณแม่มากๆเลยนะคะ แม่จ๋าที่เมตตาที่เอ็นดูช่องเล็กๆนะคะ ชนก ดูสิแน่ไปสิ ขอบคุณค่ะแม่ก่อน <laughs> เล่นอยู่ข้างล่าง ขอบคุณค่ะ จ้าสวยๆ จ้า ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณแม่พรมากๆเลยนะคะ แม่กุ๊กกิ๊กไปอาบน้ำแล้ว วันนี้นะคะ ได้ทานผลไม้ก่อนไปทำงาน ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ แม่จ๋า ขอบคุณแม่มากๆค่ะนะคะ แม่ดูแลสุขภาพด้วยเด้อนะคะ แม่จ๋าพักผ่อนเยอะๆค่ะนะคะ